วันนี้มาทำรอฟเฟิลสตรอเบอรี่ fresh cream กันค่ะทุกคน เป็นเมนูง่ายๆใน 10 นาทีอีกแล้วค่ะ เมื่อเราวอร์มเตาวาฟเฟิลจนร้อนได้ที่แล้วนะคะ ก็นำแผ่นแป้งโรตีของแอโร่ที่นำออกมาจากช่อง freeze ลงไปได้เลย ใช้ไฟอุณหภูมิกลางๆนะคะ ถ้าเตาใครมีเลขบอกนะคะ ก็ใช้เบอร์ 3 ถึงเบอร์ 4 ได้เลยค่ะ เวลาที่ใช้อบอยู่ที่ประมาณ 7 นาทีค่ะ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ 4 นาทีนะคะ ก็จะยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เขาจะยังไม่กรอบนะคะทุกคน นี่ ตอนนี้ก็ครบเวลา 7 นาทีแล้วนะคะ กรอบทั่วทั้งแผ่นเลย เราจะนำมาพักไว้บนตะแกรงจนเย็นนะคะ ไม่ต้องเย็นสนิทก็ได้ค่ะ จากนั้นเราจะไปตีวิปครีมกันวันนี้ลินใช้ของ Shine Road ค่ะ ไม่ต้องผสมอะไรเลยนะคะ แค่ใช้แบบโถตีกับตะกร้อมือที่เย็นๆก็พอ ตีสักประมาณ 3 นาทีใช้ speed กลางค่ะ เขาก็จะฟูจนได้ที่นะทุกคน รสชาติคือหวานกลมกล่อมกำลังดีเลย พอทานกับตัวซอสสตรอเบอรี่เนี้ยเข้ากันสุดๆนะทุกคนมันแบบละมุนตัดกันมาก ขั้นตอนการทำซอสสตรอเบอรี่ก็ง่ายมาก หม้อที่ใช้กวนนะคะ ต้องเป็นหม้อที่หนา จะได้ไม่ไหม้ง่ายนะคะ ก็อย่างที่ลินเคยบอกไปแล้ว อันนี้ลินซื้อที่ Mr. DIY นะ ก็ลองไปหาดูกันได้นะคะลินว่ามันคุ้มมากๆในราคาแค่แบบ 200-300 บาท เราก็จะใส่น้ำลงไป 420 ml แล้วก็น้ำตาลทราย 250 กรัมนะคะ คือน้ำไม่ต้องเดือดหรือว่าอะไรทั้งนั้นนะคะ เอาแค่น้ำตาลละลายหมดก็พอ ใครจะใช้น้ำตาลเกล็ดเล็กหรือว่าน้ำตาลเกล็ดธรรมดาก็ได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นน้ำตาลเกล็ดเล็กอะเป็นน้ำตาลเบเกอรี่อะเนาะที่เขาขายเป็นแบบเกล็ดละเอียดอะอันนั้นก็จะละลายเร็วดีนะคะ แต่ว่ามันก็แพงกว่า ไม่เป็นไรหรอกใช้น้ำตาลทรายธรรมดานี่แหละ คือเขาใช้เวลาคนไม่ได้นานมากนะคะ แค่ประมาณแบบไม่เกิน 5 นาทีก็ละลายหมดแล้วนะ เมื่อน้ำตาลของเราละลายหมดก็จะเป็นใสๆแบบนี้เลยนะคะ ยกลงจากเตาได้เลย สตรอเบอรี่แช่แข็งลินแนะนำยี่ห้อแอโร่ค่ะ เพราะว่าเขาจะมีลูกใหญ่ แล้วก็ดูสวยกว่ายี่ห้ออื่นๆนะคะ คือลูกเขาสวยอะเวลาลินซื้อลินก็จะซื้อยี่ห้อนี้ตลอดนะคะ ราคาอยู่ที่ 99 บาท ซื้อที่ตู้แช่แข็งแม็คโครค่ะ เราจะใช้ทั้งหมด 500 กรัมต่อ 1 สูตรนะคะนำออกมาจากช่อง freeze เทน้ำเชื่อมลงไปตอนร้อนๆนี่แหละค่ะ ไม่ต้องรอให้เย็นนะคะ แล้วก็แช่เขาไว้ประมาณ 45 นาที ให้น้ำจากสตรอเบอรี่เขาระเหยออกมาผสมกับน้ำเชื่อมที่เราทำไว้นะคะ ลินจะบอกว่าเวลาซื้อสตรอเบอรี่แช่แข็งมาให้รีบแช่ freeze นะ เพราะเวลาแบบถ้าเขาละลายมาแล้วอะเวลาเราเอาออกมาใช้อะมันจะค่อนข้างแบบลำบากไง เพราะว่ามันระเหยเป็นน้ำออกมาแล้วลูกสตรอเบอรี่มันก็จะแยกกับตัวน้ำ เวลาชั่งน้ำหนักมันก็จะแบบแกว่งๆนิดนึง อย่างเรานับลูกสตรอเบอรี่ไว้อะไรอย่างเงี้ย เวลาชั่งอ่ะมันก็จะมีน้ำหนักของน้ำสตรอเบอรี่และลูกสตรอเบอรี่ผสมกันเนาะ คือถ้าใครเอาไปทำเมนูน้ำอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะ ก็สามารถแบบ ให้มันละลายได้ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเราต้องการใช้เป็นลูกๆเนี่ยก็รีบแช่นิดนึงนะคะ เวลาซื้อมา ตอนนี้ก็ครบเวลา 45 นาทีแล้วนะคะ เราจะมากรองเอาแต่น้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ค่ะ ที่เราไม่กวนลูกสตรอเบอรี่ไปพร้อมกัน เพราะว่าเดี๋ยวความร้อนที่เรากวนนะคะ มันจะสูงเกินไปทำให้ลูกสตรอเบอรี่เราเละได้นะคะ จากนั้นใส่แป้งกวนไส้ตามลงไปค่ะ อันนี้ลี่ใช้กระปุกกาแฟนะทุกคน เดี๋ยวจะงงกัน เวลาเราใส่แป้งพวกนี้เราต้องใส่ตอนที่ยังไม่ขึ้นตั้งไฟนะทุกคน แล้วก็รีบตีให้แป้งเขาแบบละลายดี ไม่งั้นนะ ถ้าเราแบบนำขึ้นตั้งไฟตอนที่เขาเป็นเม็ดๆอยู่อย่างเงี้ย เขาจะละลายยากมากนะคะ ตีให้แตกตัวแล้วก็ละลายทั้งหมดเลย ค่อยนำขึ้นตั้งไฟนะ ถ้าใครไม่มีแป้งกวนไส้สามารถใช้แป้งข้าวโพดในอัตราส่วนที่เท่ากันได้นะคะ แต่ว่ามันจะต่างกันก็คือมันจะทำให้สีซอสสตรอเบอรี่ของเราอะค่ะไม่ใส เพราะว่าแป้งข้าวโพดเขาจะทำให้สีมันทึบ แต่ว่าแป้งกวนไส้เนี่ยเราจะใช้กับพวกซอสสตรอเบอรี่ซอสส้มที่เราต้องการให้เขามีความใสนะคะ จากนั้นเราจะนำมาขึ้นตั้งไฟกลางนะคะ แล้วก็คอยคนไปทางเดียวกัน ขอเปลี่ยนตะกร้อมือเป็นแบบซิลิโคนนะ เพราะว่าจะได้ไม่ทำลายผิวเทฟลอนด้วยค่ะ ใครที่ใช้กระทะบางหรือว่าหม้อบางๆนะคะ ให้ใช้วิธีตุ๋นค่ะ ก็เอาน้ำมารองใต้ล่างหม้อของเราอีกชั้นหนึ่งนะคะ จะได้ไม่ไหม้ง่ายด้วยค่ะ เวลากวนซอสเราจะกวนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ แล้วก็คอยกวนตลอดนะคะ แล้วก็กวนให้ถึงก้นหม้อเลย ขั้นตอนนี้เราใช้เวลากวนไม่ถึง 10 นาทีนะคะ ประมาณ 7-8 นาทีได้ค่ะ ทุกคนสังเกตนะว่าถ้าสีแบบนี้ยังไม่ได้นะ ก็คือแป้งเขายังไม่สุก เดี๋ยวเราจะกวนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะบอกว่าถ้าสุกเราจะมีลักษณะยังไงนะคะ ตอนนี้เขาก็มีลักษณะที่เริ่มใสแล้วนะคะ แล้วก็มีเนื้อสัมผัสที่เริ่มข้นขึ้น กวนต่อค่ะ คือถ้าใครจะเอาไปทำเมนูเครื่องดื่มอ่ะ ก็ใช้ความข้นประมาณนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องกวนให้เขาหนืดมากไปกว่านี้นะคะ แล้วก็ปิดไฟยกลงจากเตาได้เลย เดี๋ยวเราจะเอาไปอังน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ หรือว่าใครจะแบบใช้น้ำแข็งน้ำเย็นก็ได้นะคะ เปลี่ยนน้ำประมาณ 2-3 รอบ ก็ทำให้ซอสเย็นเร็วขึ้นเนาะ เมื่อซอสเย็นสนิทนะคะ ก็นำสตรอเบอรี่มาใส่ รวมกันได้เลย ถ้ารู้สึกว่าซอสเขายังไม่ข้นพอนะคะ ก็ไม่ยากเลยอย่าเพิ่งเอาลูกสตรอเบอรี่ใส่ลงไปนะคะ ให้นำขึ้นตั้งไฟกลาง แล้วก็กวนต่อเป็นเวลา 10-15 นาทีได้เลยค่ะ เวลา ซอสเขาจะข้นขึ้นนะคะ เราต้องทำให้เขาเดือด เนี่ยพอเขาเดือดปุดๆขึ้นมาใช่ไหมเราก็กวนต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ เอาจนได้ความข้นที่พอใจเลย เวลาก่อนใช้ก็นำออกมาหล่อน้ำจนเขาละลายดีก็ใช้ได้ปกติเหมือนเดิม รสชาติคืออร่อยเหมือนเดิมเหมือนตอนทำเสร็จใหม่ๆเลยทุกคน ดีงามมากเก็บไว้ใช้ได้ยาวๆเลยค่ะสำหรับใครที่กวนซอสต่างๆเราใช้ไม่หมดนะคะ แนะนำว่าให้เก็บในช่องฟรีซค่ะ มันจะเก็บรักษาได้นานกว่าช่องธรรมดามากๆเลย เมนูนี้นะคะทำง่ายแล้วก็เด็ดมากๆทุกคน กินทุก layer รวมกันคือละมุนตุ้นสุดๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลินด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามกันต่อๆไปด้วยนะ